บัวจ้าเร็วสวัสดีค่ะสวย
ใบบัวสวัสดีคุณแม่เจหน่อยลูก
ค่ะจ้าค่ะสวยเร็ว จ้าจ้าจ้านี่
แม่ควานข้อควานขอบพระคุณคุณแม่เจที่เมตตานะคะจำนวนยี่สิบตะกร้านะคะ
มานี่ลูกมานี่มานี่ข้างแขนมานี่
ใบบัวทำการป้อนให้คุณแม่เลยนะคะ
ดีค่ะ จ้าสวย
ขอบคุณค่าคุณแม่หน่อยลูก
จ้าก่อน
ขอบคุณค่าคุณแม่ก่อนคนเก่งเร็ว
จ้าสวย จ้าสวย
ขอบคุณค่ะ ค่ะหนูดีใจที่แม่เจมาเมตตาเนาะนะคะมอบให้คุณแม่ยี่สิบสองตะกร้านะคะมอบให้คุณแม่ยี่สิบสองตะกร้านะคะ ยี่สิบสองตะกร้าค่ะ ยี่สิบสองตะกร้านะคะตอนนี้นะคะ
สี่
ใบบัวใบเตยขออนุญาตทำเป็นคลิปนะคะนะคะขอบพระคุณคุณแม่เจนะคะนางฟ้าจากต่างแดนที่เมตตาหนูน้อยและแม่เตยนะคะให้การสนับสนุนผลไม้จำนวนยี่สิบตะกร้า
หก แปด สิบ
นะคะ
สอง
ขอให้คุณแม่เจและครอบครัวนะคะอยู่แดนไกลก็ขอให้คุณแม่ อ่าสุขสมหวังดั่งใจปรารถนานะคะทำกิจการงานก็ขอให้คุณแม่เฮงเฮงปังปังนะคะได้ทิปเยอะๆนะคะ
ไปบัว
มือน้อยๆใบบัวไปควักโชคควักลาภมาให้แม่เจเด้อลูกหลานนะคะ
สอง
ให้แม่ใบบัวด้วยแล้วก็ให้คุณแม่ใบเตยด้วยชุดละสิบเอ็ดตะกร้านะคะ
สี่ หก
ขอให้บุญหนุนนำคุณแม่เจและครอบครัวนะคะ
แปด
พระครูประกรรมจงปกปักรักษาคุณแม่และครอบครัวนะคะมีแต่ความสุขความเจริญ
สิบ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณแม่คะขออนุญาตทำเป็นคลิปส่งมอบให้คุณแม่ท่านด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งสิบท่านมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่เจท่านได้เลยนะคะขอให้บุญหนุนนำคุณแม่เจและครอบครัว ขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมด้วยอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ อร่อยไหมใบบัว ทานไปเรื่อยๆนะคะออเดอร์ของคุณแม่เจท่านนะคะขอมอบให้คุณแม่ยี่สิบสองตะกร้าเลยนะคะ